สวัสดีค่ะ ชื่อพิมพ์ Tomato Head นะคะ งานของเราจะเป็นดิจิตอลแล้วก็งาน paint ลงบนเฟรมบน canvas กว่าจะได้งานแต่ละชิ้น มันก็ผ่านกระบวนการทำงานเยอะนะคะ สเก็ตหาข้อมูล หาภาพนำมารวมกันเป็นคอนเซปต์งาน หรือแม้กระทั่งการทำงานเอกสาร ว่าเราต้องทำงานเอกสารส่งลูกค้าเอง การทำงานเอกสารก็สำคัญมากๆเหมือนกันเลยค่ะ รูปแบบการทำงานของเรานะคะ ก็จะเปลี่ยนไปตามยุคสมัย ก็เริ่มทำงานบนแท็บเล็ตเพื่อเอาไปลงสื่อโซเชียล เมื่อก่อนตอนเริ่มหันมาทำงานบนแท็บเล็ตแสงมันสว่างมากทำให้ปวดตา พอลดแสงลงเรามองไม่เห็นสี มันก็เลยทำให้เราทำงานได้ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะตอนนี้มีอุปกรณ์ที่ช่วยถนอมสายตาเรา อย่างที่พิมพ์กำลังใช้อยู่ตอนนี้คือ HUAWEI MatePad 11 PaperMatte Edition
เพราะมีแอป Huawei Note ที่ทำหน้าที่เป็นแอปวาดรูปประจำเครื่อง ช่วยสร้างสรรค์งานของเราออกมาง่ายๆ เรื่องสีก็มีให้เลือกครบถ้วน เพราะมีเครื่องมือที่ช่วยอำนวยความสะดวกระหว่างเราวาดรูปได้ ทำให้การทำงานของเราดีขึ้นไปอีก เพราะไม่ต้องแก้ที่อื่นอีกหลายๆรอบ
Feeling ในการเขียนก็สำคัญนะคะ แต่ก่อนต้องเริ่มสเก็ตจากบนกระดาษใช่ไหมคะ แล้วค่อยเอามาวาดต่อในแท็บเล็ต แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนละ พอเริ่มสเก็ตจาก Huawei MatePad เลย ใช้คู่กับ Huawei M Pencil รุ่น 2 มันทำให้ความรู้สึกเหมือนเขียนบนกระดาษเลยอะค่ะ โดยเฉพาะหน้าจอที่กว้าง 11 นิ้ว ทำให้เราทำงานได้เต็มที่ หน้าจอที่ไม่สะท้อนแสงก็ไม่แสบตาเหมือนเมื่อก่อน รู้สึกว่าได้อยู่กับสิ่งที่ตัวเองรักมากขึ้นค่ะ
แสงที่กระทบเข้าสู่ดวงตาของเราก็จะมี 2 กลุ่มหลักๆ กลุ่มแรกก็คือแสงสีฟ้าที่มาจากหน้าจอ ซึ่งปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่ช่วยลดการปล่อยแสงสีฟ้า ซึ่งแท็บเล็ตรุ่นนี้ก็มีเทคโนโลยีนี้เช่นเดียวกันครับ กลุ่มที่2นะครับก็คือแสงสีฟ้าที่ปล่อยออกมาจากดวงไฟด้านนอก สะท้อนวัตถุเข้าสู่ดวงตา ซึ่งหัวเว่ยได้คิดค้นพัฒนาเทคโนโลยี PaperMatte ได้รับการรับรองจากสถาบันอย่าง SGS และ TÜV Rheinland การันตีทั้งมาตรฐานแล้วก็คุณภาพ เพิ่มความมั่นใจให้อีกด้วยครับ และการเลือกใช้อุปกรณ์กับแว่นตาที่มีเลนส์พิเศษ ก็เป็นการช่วยปกป้องแสงสะท้อนจากหน้าจอเข้าสู่ดวงตาได้ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วันนี้ค่าสายตาไม่ได้เปลี่ยน สามารถใช้แว่นตาตัวเดิมได้ แต่ว่าถ้าอยากได้แว่นตาตัวใหม่นะครับ ที่ร้านมีกรอบให้เลือกมากมายเลยครับ
เรียกได้ว่า Huawei MatePad 11 PaperMatte Edition สำหรับพิมพ์คือเครื่องเดียวจบทุกอย่างจริงๆค่ะ